อะไรวะ <laughs> ไม่ได้นึกเลยสวนลุงพรคลองมะเดื่อเป็นยังไงบ้างครับ ที่มาเที่ยวแล้ว
เมาดีครับ
ไม่ มึงอะแฮงเหรอ
เออใช่ มันตอบ
นี่ก็เลือกนะครับเป็น ปลาหมึกเอาไปตำ ทะเล โดยเชฟกระทะมือหนึ่ง ด้านนี้เรามีแล้วนะ เสบียงนี่เสบียงวันเดียวเนี่ย เชฟเก้า ตอนนี้นะครับเราก็ได้เสบียงกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไป เดินทางไปกันที่สวนลุงพรคลองมะเดื่อกันต่อนะครับ มึงมากี่คนเนี่ยไอ้เก้า เสบียงที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือเป็นโซดากับ นี่อันนี้เลย เรามากัน3 คนนะครับแต่ว่า ของเนี่ย น่าจะ 5-6 คนได้ เฮ้ยชีสบอลมึงว่าน่ากินไหม
ได้อยู่นะ
มันจะร้อนเหรอวะ
ร้อนเปิดพัดลมอยู่นะ
เออกู ไปสูมมาได้อีกไอ้สัตว์ มึงรู้อะไรเกี่ยวกับคลองมะเดื่อบ้าง
ว่า
คลองมะเดื่อมีข้อมูลอะไรคลองมะเดื่อบ้าง
แม่งต้องมีลูกมาเดือ
ต้นมะเดื่อหรือลูกมะเดื่อ
มันต้องมีต้นก่อนแล้วก็มีลูก
ถ้าไม่มีต้นล่ะจะมีลูกไหมมึงว่า
แล้วก็ไม่มี
ทำไม
อะไร
เนี่ย แต่ถ้ามอไซค์ต้องเข้ามันเลย มันยากเลย รถลุงไทยมาไม่ได้เนี่ย เข้าไปเลย ขวานี่แหละ
ค่าเข้าด้วยเหรอ
มึงบอกว่าพักจองบ้านพักไว้ต้องเสียค่าเข้าไหม อ๋อถาม
จองบ้านพักไว้ต้องเสียค่าเข้าด้วยป่ะครับ
ใช่ครับใช่ เดินไป
พี่จองไว้ชื่ออะไร
สุภเลิก
สุภเลิกครับ
จองบ้านสี่คนนะครับ
บ้านสี่คน
ใช่ครับ
ขอชื่อครับพี่
สุภเลิกครับ
ขอเบอร์ครับพี่
064-995-0965
เดี๋ยวพี่ขี่ตรงไปนะพี่ตรงไปเอากุญแจตรงร่มแดงอะพี่
ร่มแดงครับ
ครับ
ครับเดี๋ยว
แล้วก็ จอดได้แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ก็เนี่ยพี่จอดได้หมดเลย
ครับขอบคุณครับ มึงแหละ เขียนคนเดียวได้ไหมครับ
อ่าพี่
ก่อนเข้านะครับก็ลงทะเบียนกันนิดนึงเวลาเข้าเนาะช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด นะครับ
จำนวน3
โอเคขอบคุณครับ ไปกันต่อเลย ด้านนี้มีห่วงยางให้เช่าด้วยนะ
ครับ
ตอนนี้เข้าได้หรือยังครับ
พี่ เข้าได้เลยครับเดี๋ยวพี่ค่ากุญแจ500ครับพี่
มัดจำใช่ไหม
ใช่ครับ
สำหรับใครที่พักบ้านพักนะครับมีค่ามัดจำห้องค่ามัดจำกุญแจ500 บาทเดี๋ยวคื
ล้าง เดี๋ยวพี่ขึ้นรถนะเดี๋ยวพาไป
นวัน
ตรงบ้านฮะ
ครับได้
เดี๋ยวรถไปจอดหลังบ้านนะครับ
โอเคเลย
ได้
ขนของง่ายๆเลย
นึกว่าต้องเข็นไปแล้วเนี่ย
ตอน แรกหนักใจเลยหนักใจแล้วเข็นไปยังไงวะ พี่พาไปใช่ไหมครับ
ต้องไม่หนักใจนะมีซูโม่
น่าจะไปไม่ไหว
หนักใจกับอ๋อหนักใจกับการขน
หนักใจกับเมียเลยนะฮะ
เอาแล้วเริ่มแล้ว นี่ยังไม่เมาเนี่ย
อะไรนะแม่
เร็วก้าวก็เมารถอยู่หิวข้าวอยู่นี่ เดี๋ยวจองบ้านพักไว้เนี่ยเขาจะพาเราไปที่บ้านพัก ก็คือจอดรถ หน้าบ้านพักได้เลยก็ดีอย่างสำหรับคนที่เอาของมาเยอะเนาะ เราไม่ต้องใช้ผู้หญิงแบกด้วยนะปกติ ถ้ารอบนี้ไม่พาเราไปก็คือใครแบก
ให้ผู้หญิงแบกให้เมียแบก
ผู้หญิงแบกพวกเราคือกินเหล้าเลยพร้อม
เราไม่แข็งแรง
แก้วแกะกุ้งด้วยนะ แกะกุ้งด้วยนะ มีหอคอยด้วยนะครับ
หอคอยนี่คอยรักปะ
ฮะ คอยอะไรวะอะไรไม่ได้นึกเลย
คอยแดกปะ เอ้ยห้องน้ำเหรอห้องเดิมนี่เหรอ
ไม่เขาไม่คิดจะปลูกอย่าง
ได้ ที่พักเราก็มีห้องน้ำ
สวนที่นี่เขาไม่คิดจะปลูกอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ นอกจากส้มโออ่ะ
ไม่ปืนไม่ขึ้นแล้วไง
แม่งขึ้นลายไอ้สัส หลังนี้นะครับที่เราจะพักกัน
หันปุ๊บผ่อนผันให้สุดนะครับพี่แล้วก็ปลดล็อกออกหน่อยนึงแล้วก็ดึงกุญแจออกได้
ขอบคุณครับ ไป
มันก็ทะลุหาน้ำครับ
หยิบ เสร็จแล้วแกมาขนของด้วยนะ พวกพี่จะกินแล้ว เรามาดูห้องกันนะครับ เอาก้าวขนมาเลย นี่เป็นไง ติด SR เลย นี่ ห้องประมาณนี้นะครับ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย 1,500วันธรรมดาก็ 1,500เฮ้ย เฮ้ยไอ้ก้าว วิวดี
ดี
เอามันเปิดได้ปะล่ะ
จัดเลย
<laughs> อย่ามาเก่งกับกู
ไอ้มุกซิทคอมมันไหน
เฮ้ยไม่วิวโคตรดีเลยไอ้ก้าว
วิวโคตรดีเลยแต่ออกไม่ได้
วิวโคตรดีแต่ประตูแม่งไม่ดีแล้ว
ต้องขายปะพี่เขาไปยังอ่ะ
ไปแล้ว อันนี้ไง อันนี้
อ๋อ
ตัวไอ้โง่ โอ้บอกให้มึงเรียนเยอะๆเอ้ย
แล้ว
วิวนี้เลย เฮ้ยดีไป
พี่บอลพี่ จองมาเป๊ะตรงนี้เลยนะเว้ย
อ้าวก็ใช่ไง
แค่นี้เลย
ไปขนของ พวกมึงอะ ไปขนของ แค่นี้เลย เอาแค่นี้แหละ ตอนแรกกลัวนะครับกลัวว่าจะไม่มีน้ำ แต่ตอนนี้ ก็ได้อยู่นะน้ำได้อยู่เฮ้ยวิวดีวิวดี ขนไปแล้วครับ ผู้หญิงคนเดียวที่จะขนของวันนี้ สั่งเลย
เออไว้ข้างหน้านะ
เร็วๆเลย ไป เร็ว ไม่มีเน็ตเลยอ่ะ มีเหรอเปิดเพลงได้ปะ เปิดเพลงไม่ได้ ดีนะพี่โหลดไว้เมื่อวาน
โหลดเพลงเหรอ
โหลดหนังโป๊ไว้ <laughs> โอ้ยดูคืนนี้อีแล้วไม่ดูอ่ะ สัตว์
อันนี้เมนูอะไรครับ
วันนี้นะครับเป็นเมนู คอหมูย่าง ทานเท่าไหร่
อย่างหอม
ทานกี่บาท
ชุดนี้200
ทาน
คลุก
60 บาทถังหนึ่งน้ำแข็ง
แพงไหม
แพงดิ
แพงมากเลย
เราเอาของไปแช่ไว้ในน้ำ เบียร์อยู่ไหน60 บาทเอานะ กว่าจะ คลานรถออกไปซื้อได้ เดี๋ยวช่วงเช้าเป็นเมนูย่างก่อนก็เป็นคอหมูย่าง
อืม
เพลงคุณหลุดอ๋อเพลงอยู่นู่น จุดถ่านมาชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่ติดเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับ ดูเอาเถอะครับนี่ฮะ <laughs> ได้กินไหม ได้กินไหม
ไม่ถึงอ่ะ
เนตรนารีได้ เกรดอะไร วิชาเนตรนารีได้อะไรบอกว่าไม่ได้เรียน
ได้เกรดสี่
เกรด 4ด้วยไอ้ก้าว
เกรดสี่นะ
เนตรนารีเกรด 4นะครับชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่ติดนะฮะ ดูเอานะดูเอา
เรียนหนูได้เกรดสี่ทั้งโรงเรียนเลย
เอาทั้งโรงเรียนด้วย ก็คือแค่เดินป่าเฉยๆก็ได้แล้วใช่ไหม เกรด 4พี่ว่าเอาน้ำมันเทใส่มันจะน่าจะไหม้
ใช่
เอาดิ ปรากฏว่าเปียกไอ้สัตว์
ยกถังน้ำมันรถมาจุดเลย
ติดแน่นอน
ก็จุดทั้งแพร่เลย เมนูต่อไปเมนูอะไรครับคุณก้าว
ตำพริกครับ
กูรู้แล้วตำพริกอะเมนูอะไร
ส้มตำส้มตำ
ส้มตำ ตำทะเลนะ แต่ถ้าเกิดว่าไฟจุดไม่ติดส้มตำมันก็เกิดไม่ได้
เพราะว่าทะเล
เพราะตำทะเลเพราะทะเลไม่สุก
เดี๋ยวมะละกอยังไม่ฝานเลย
เอาอันนี้ก่อน
นี่คุณรอคนฝานเนี่ย
เอางี้น่ะติดแล้วเอาเลยเทเทเทบึ๊บ เอ้ยจังหวะนี้แหละ แทนจะเทใส่ถ่านเทใส่กระดาษ <laughs> เอา พัดจากข้างล่าง พัดจากข้างล่างขึ้นมา
ไม่ติดอีกก็ไม่กินแล้วนะรอ5 โมง
เออกิน พี่หิว
ต้องใส่ทั้งเม็ดเลยนะ ต้องผ่าปะ
แล้วแต่ เอามึงเป็นครอบครัวมึงก็ทำไปดิ นี่นะครับบรรยากาศอย่างนี้เลยนะนี่ริมน้ำด้านนู้นนะครับแล้วก็นี่ เป็นธารน้ำนะครับลำธาร ข้างๆเนี่ยเป็นป่าหมดเลยนะครับสำหรับสวนลุงโชยนะครับคลองมะเดื่อครับรีบมานะครับเดี๋ยวเขาจะทำเป็นเขื่อนเราจะไม่ได้มาเที่ยวกันนะครับวันนี้นัดกันมา6คน มาจริง3ครับมาจริง3ดูไว้นะครับลุงบุญไทยกับลุงเจที่ไม่ได้มานะครับ พวกคุณอ่อนแอมาก เมื่อวานไปฉีดวัคซีนมาให้เก้า
ชีส
อาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็อยากเล่า
มึงไม่ต้องมึงจำไปด้วยมึงเล่าด้วยได้ไหมอ่ะกูจะได้กินเมื่อไหร่
มะละกอมันไม่ฝานเลย
ร้อยมันดับไปแล้ว
มันติดแล้วมันติดแล้วพัดจากข้างล่างขึ้นมา เออนั่นแหละ ไม่ได้กินหรอกว่าวันนี้ เฮ้ยมันติดแล้วแก้ว
Of anything and everything. Make me your Aphrodite, make me your one and only. So don't make me your enemy, your enemy, your enemy. So you wanna play with magic? Boy, you should know what you're falling for. Baby, do you dare to do this?
ที่นี่นะครับคนไม่ค่อยเยอะก็ถือว่าดีนะสำหรับช่วงที่ ไม่มีคนนะครับก็ เหมาะสำหรับการมาเที่ยวนะครับช่วงที่แบบว่าคนไม่พลุกพล่านมากนะครับก็มาสังสรรค์กับเพื่อนกับฝูงนะครับน้ำด้านหลังนะครับก็กำลังดีนะครับวันนี้วันที่12 มิถุนายนนะครับก็น้ำถือว่ามีพอสมควร พอที่จะแบบลงไปแช่นั่งแช่สบายๆได้นะครับก็นี่นะครับด้านหลังสวยเลยนะครับไม่มีคนเลยนะครับ บ้านพักหลังเนี้ย เป็นหลังที่พวกผมจองนะครับก็จองช่วงวันหยุด 1,500 บาทนะครับนอนได้4คน ตรงนี้นะครับก็ วิวนะครับก็ประมาณนี้นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ประมาณนี้เลยจากบ้านพักนะครับจากบ้านพักมานี่ นี่ครับ ลำธารอยู่หน้าบ้านเลยนะครับนั่งกินชิวๆตรงนี้นะครับ เยี่ยมเยี่ยม อะไร หมายถึงว่า
เนี่ยที่มันเป็นแบบ กลมๆอ่ะไว้ตัดเสียงอ่ะแบบกันเสียงแทรกอ่ะ
อ๋อ เออ
ใช่ไหม อะไรวะเนี่ย ว่า จัดไปหนึ่งมุกเร็ว เล่าเรื่อง
โอ้อะไรตาจะงุ้มจะหลับแล้วน่ะ
เล่าเรื่องมุกเล่าเรื่องไปเร็ว
เออ
หนึ่งมุก
เราไม่ได
เอามุกไอ้ก้าวก็ได้มุกไอ้ก้าวมุกไอ้ก้าว
้
มี2 เม็ดเอ๊ะอะไรวะ
เอาเหรอ
ใช่ไหมเนี่ย
สองเม็ดเลยเหรอ เอามาโถเอ้ย สองเม็ดเลยเหรอ
2 เม็ดเลย
เม็ดเล็กๆ
เม็ดเท่านี้
และนี่บรรยากาศตอนเย็นนะครับตอนเย็นนี่ฟ้าเป็นอย่างนี้เลยตอนนี้ฟ้าจะตกแล้วนะครับตอนนี้ประมาณกี่โมงนะฟ้าจะตกคืออะไรวะฟ้าจะตก <laughs> ฟ้าจะตก ไอ้เหี้ยมันก็ไม่แก้ให้กูเลยเหรอ ฟ้าจะตก
5 โมง 5 โมง 5 โมง
ตอนนี้เรากินเหล้าไม่เป็นเนาะเรากินเหล้าไม่เป็นเนาะ เพราะว่า นั่นแหละกินเหล้าไม่เป็น เชฟครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
หั่นหมูไม่ดูวะ
ไม่กูรู้แล้วแต่ว่ากับเมนูมึงอะไอเวน
เนื้อสวรรค์
ไม่เอาไม่เอาไม่กินไม่กิน ยังได้นะครับสำหรับใครที่มา คลองมะเดื่อนะครับก็รีบมานะเพราะว่าตอนนี้ภายในน่าจะภายในปี
อะไรวะ
มันเห็นเลยเหรอ มันเห็นเลยเหรอ เห็นชัดเลยเหรอ อยู่สุโขทัย
อยู่สุโขทัย วันนั้นพี่ไทยบอกว่าเมียเขาอยู่โคราช
พี่เมย์พี่บุญไทยบอกว่าอะไร
น่าจะ อุทัยไม่ได้บอกพี่ไทยไม่ได้บอกแต่ว่าเจบอกว่า
บอก อยู่ไหน
เมียพี่ไทยอยู่อุทัย
อยู่อุทัยใช่ไหม
เออก็เขา
เมียพี่ไทยอยู่ไหน
อยู่ไทย
อยู่
ตกลงมีหลายเมียใช่ไหม
สามจังหวัดเข้าไปแล้ว
อ๋อ
คนละคนใช่ไหม
ก็ถึงมาไม่ได้ไง
คนละ ไปหล่อแล้วไง
สายหล่อ
ไปหล่อแล้วอ่ะ
ขาวตี
ขาวตีซิกแพค
มีซิกแพค
โอ้ขับโซนิกโคตรหล่อ
โซนิก
โอ้
โซนิกโซนิกไม่ได้เติมน้ำมันด้วยนะ
เอ้ยอย่างหล่อโซนิกเปิดคาบูด้วย
เปิดขาบูไม่พอไอ้เหี้ย อะไรวะ <laughs> ไม่ได้นึกเลย กะใส่เลยไม่ได้นึกไอ้สัตว์
ขับซีวิกด้วยตัวหล่อเลยซีวิกอ่ะ
โอ้โถสวิตตัวล่าสุด
ซีวิกเขียวอ่ะ
สวิตตัวล่าสุด
เออ
1.8 ล้าน
ซีวิกเขียวอ่ะ
1.8 ล้านตัวล่าสุด
ซื้อสายมันจ้ำแบตอยู่
<laughs> ทำไม
บอกก้าวพี่เดี๋ยวพี่ต้องซื้อแล้ว
เป็นยังไง
ต้องจ้ำแบตพี่เอาเหล็กนะมันแตะแตะแตะขั้วบวกมันต้องแป๊บแป๊บแล้ว
ออกมาโดนน้ำเยอะเหรอ
นิ่ง นิ่งเลย
มันโดนน้ำ
ไม่มันเกา
<laughs> ไม่ได้แล้ว ก็เอากล้องมาดิเวลาส่งแล้วไฟล์มันจะโดนลดไง
พี่ไปไหนหมดอ่ะ นั่นแหละ
อาการเป็นยังไงหิวกุ้งหรือยังไงเนี่ย
แฮง
ซึมอะไรขนาดนี้
แฮง
แห้งเหรอ
แฮง
ไม่มึงอะแห้งเหรอ
เออใช่แล้วก็สอน
ตอนนี้ก็ ย่างหมู ทอดก็ต้องมีน้ำมัน เอาคุณลุงเดี๋ยวผมเอา อันนี้เท่าไหร่
ตลาดโลละ80
เอาเงาะครับ3 โล อ้าวคุณตังรีบพอดีเลย ก่อนทางเข้า ตัวรีสอร์ทก็จะมีร้านขายผลไม้แบบนี้เอาหยิบเลยพี่หยิบเลย เงาะนี่ก็3 โล 100ครับ 30 บาท